สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาดูเจ้าตัว Xiaomi Poco นะฮะ X3 Pro ครับผม อ่า ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ของแบรนด์ Xiaomi นะครับผมที่น่าสนใจมากนะ น่าจะออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม เพราะว่าราคาเนี่ยจาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เหลือแค่ หกพันแปดร้อย นะฮะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มสุดๆนะครับ กับสเปคของมันนะครับผมก็คือตัวเนี้ยมันมี อ่าสองแบบนะครับ ก็คือแรมหกกิกนะกับแรมแปดกิก ถ้าแรมแปดกิกเนี่ยจะได้เมมสองห้าหก นะ ถ้าแรมหกกิกได้ อ่า เมมหนึ่งสองแปดนะครับผม อ่าเพิ่มพันหนึ่งนะครับ ต่างกันพันหนึ่งนะจาก เจ็ดพันแปดร้อย นะ แล้วก็เป็น หกพันแปดร้อย นะ ผมว่าเอา เจ็ดพันแปดร้อย ก็ดีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าร้านค้าเนี่ย ยังไงนะ อ๋อเป็น Xiaomi นะ Xiaomi Thailand Store ขายเองเลยนะครับผม อ่า รีวิวก็ดีนะครับ สี่จุดแปด เลยนะครับผม สุดยอดนะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูในเรื่องของ อ่า warranty หนึ่งปีนะครับผม คืนสินค้าภายใน สิบห้า วันนะครับ อ่า เหตุผล เปลี่ยนใจนะ อ๋อ เปลี่ยนใจก็สามารถคืนได้ครับ เฉพาะสินค้าที่ยังไม่ถูกเปิด หืม ยังไม่ถูกเปิดเหรอ อ๋อ ถ้าแบบรับของไว้แล้วนะ แต่ยังไม่แกะนะครับ ก็คืนได้นะครับผม โอเคนะ ผ่อนชำระนะครับ สูงสุด อ่า หกเดือนนะ นะ ทุกบัตรทุกธนาคารเลยนะครับผม ส่งฟรีนะครับผม มันเขียนว่า สี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่า ตรงนี้จะเขียนว่า อ่า ฟรีชิปปิ้งนะ โอเค แล้วก็ มาดูสเปคแบบ เจาะลึกกันนิดนึงดีกว่านะ สเปคตัวเครื่องนะครับผมก็ นี่นะครับ แปดหกศูนย์ Snapdragon นะ เล่นเกม ลื่นๆเลยนะครับผม ปรับสูงได้เลยนะฮะ อ่า สเปคเนี่ย หกพันแปดร้อย เนี่ย แทบจะเท่ากับ เครื่องราคาแบบ สองสาม หมื่นนะฮะ สเปคข้างในครับผม เป็น flagship นะ flagship สเปคเลยนะฮะ แล้วก็ ข้างในเนี่ยมันจะมีสารหล่อเย็นนะ ก็คือแบบเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะมีตัวระบายความร้อนค่อนข้างดีนะฮะ อ่า จอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับผม โอ้โห smooth แล้ว smooth อีกนะฮะ ลื่นแล้วลื่นอีก อ่า ความรู้สึกจอเนี่ย เหมือน สองร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ Gorilla Glass หก นะครับผมก็คือแข็งแรงนะ ตกกระแทกอะไรก็ อ่า มีโอกาสแตกยากกว่านะครับผม อ่า โอ้ สเปคนี้แบบสุดโต่งนะ แล้วก็ แบตเตอรี่นะ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เวลาชาร์จเต็มเนี่ย เต็ม ห้าพันหนึ่ง เนี่ย เล่นเกมเนี่ย ยาวๆเลย สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ แล้วก็หรือไม่ก็ดูหนังไปเลย สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม สุดยอดจริงนะ เหมาะกับการเดินทางนะ เวลาเรานั่งรถหรือนั่งเดินทางไปไหนไกลๆนานๆ เป็นแบบ หลายสิบชั่วโมงนะ โอ้โห เสียบชาร์จทีเดียวอยู่นะ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นี่คือ อ่า ถ้าเสียบ สามสิบ นาทีแรกเนี่ย ได้มาเลยนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เสียบ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะ ห้าสิบเก้า นาที ถึงจะเต็มเลย สุดยอดอะเร็วมาก แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า ด้วยนะ โอ้โห ชาร์จไปเล่นไป หูฟังเพลงไปนะ สบายๆครับผม มีระบบเสียง Surround นะ ก็คือมีลำโพง สอง ตัว โอ้ สุดยอดจริง กล้องหลังนะครับผม มีเลนส์วายนะครับ มาโครนะ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านนะครับ ครบจริงๆเลยนะครับ มี Night Mode นะ ถ่ายตอนกลางคืนก็ได้นะครับ โอ้โห โอเคเลยนะครับผม ผมว่าเป็นตัวเนี้ย ตัวเนี้ยน่าเลือกมากนะ ถ้าใครดูตัวนี้ไว้นะครับ อยากให้ตัดสินใจซื้อเลยนะก็ได้นะครับผม ถ้าเจอโปรที่ถูกกว่านี้อีกนะ ลอง ถ้าใครหา ลิงก์ไม่เจอนะครับ มีอยู่ใต้คลิปนะ กดเข้าไปดูก่อนนะครับผม ว่ามีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ